mambob Let's Go
โฮมสเตย์บ้านเมืองคองอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ที่พักแห่งนี้ราคาหลักร้อยค่ะ แต่ว่าวิวนั้นหลักล้าน
โอ้อันนี้สวยอ่ะ อันนี้นอนได้4 คนเนาะ
ครับ
คิดสตังค์เท่าไหร่
ที่พักนี่ผมคิดคนละ 350 ถ้ารวมอาหารเช้าเย็นเป็นหัวละ 600
ว้าว มองลงมาจากนู่นนะ bobby ไม่รู้เลยว่าจะเป็นแบบสวยขนาดนี้
จริงๆที่นี่คือเป็นบ้านพักสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาอยู่กับธรรมชาติ เป็นที่พักพร้อมอาหารเย็นและอาหารเช้า
ก็คือค้างคืน
ครับใช้มาค้างคืน
ก็คือสำหรับค้างคืนนะ เป็นสไตล์เต็นท์อย่างเดียวเลยเหรอคะเตยค่ะ
มีเต็นท์และบ้านค่ะ เต็นท์เป็น family ที่นี่มี 3 หลังค่ะ แล้วก็มีฝั่งกระโจมอีก 5 หลังค่ะ
อ๋อเต็นท์เป็นเต็นท์ family
ใช่ค่ะของเตยจะเป็นสไตล์ camping ค่ะพี่แหม่ม
mambob Let's Go.